ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะก่อนที่จะไปติดตามประเด็นเศรษฐกิจกันเรามีข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเพราะว่ากำลังจะมีงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าไอทีแห่งปีค่ะ Power Buy Expo 2015 นะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมนี้ค่ะที่ฮ103 และ 104 ไบเทคบางนาตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะคะ Power Buy เขาขนกองทัพเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีมากกว่า 200 แบรนด์ดังมาแสดงและจัดจำหน่ายพิเศษกับโปรโมชั่นที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปีค่ะเฉพาะวันพรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้น 23 พฤษภาคมช็อปหมื่นคืนหมื่นนะคะทั้งงานค่ะเพียงแค่ลูกค้าซื้อสินค้าในงาน Power Buy Expo ครบทุกๆ 10,000 บาทจะได้คูปองส่วนลดเพื่อใช้ซื้อสินค้าในงานอีก 10,000 บาทโดยคูปองจะแจกแค่พรุ่งนี้วันเดียวแต่ว่าสามารถที่จะนำไปใช้งานได้จนถึง 27 พฤษภาคมนี้ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ เป็นผู้ชมรายการแล้วลุ้นเป็นผู้โชคดีรับฟรีคูปองส่วนลดมูลค่า 10,000 บาทจาก Power Buy เพื่อใช้สินค้าภายในงานนะคะโดยที่คูปองจะใช้ได้ 23-27 พฤษภาคม 5 ท่านค่ะเราจะมอบให้ท่านละ 1 รางวัลนะคะร่วมสนุกง่ายๆค่ะแค่ตอบคำถามว่างาน Power Buy Expo 2015 จัดขึ้นวันที่เท่าไหร่และจัดขึ้นที่ไหนพิมพ์ A ถ้าคิดว่าคำตอบคือจัดขึ้น 22-31 มิถุนายนณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรือพิมพ์ B 22-31 พฤษภาคมณไบเทคบางนานะคะพิมพ์คำตอบแล้วส่งมาที่ 482 7750 สงวนสิทธิเฉพาะคุณผู้ชมที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะเดี๋ยวทางรายการของเราจะเลือกรายชื่อพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ของผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านและติดต่อกลับไปค่ะ 31 มิถุนายนค่ะ คิดช้อยนี่แบบ คือต้องการจะมอบโชคให้กับคุณผู้ชมจริงๆนะคะ
ค่ะบีเลขสวยตัวอักษรเขียนสวยนะคะหลายคนน่าจะชอบกันเอาละค่ะช่วงนี้มาดูความเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ